รักเมืองไทย
N Sport Brake เทคโนโลยีอนาคตสำหรับรถคุณวันนี้ แคมป์สนุกคิดกับ InTouch เชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของเยาวชน
โอเคแอนตี้อันนี้หมดนะครับ
หมดนี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คืออัลบั้มของคุณ
อัลบั้มของผมจะไม่ใช่ที่ผมเล่นนะฮะ
อ้าวโถเอ้ยเอาเฉพาะที่คุณเล่นสิ
ที่ที่ฮักกี้เล่นเป็นแค่นี้เองนะครับสองแล้วก็ที่
อ๋ออยู่นี่
produce อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ของกำกากำกาคอย remaster ใหม่อัดใหม่
อัดใหม่ รีมิกใหม่
แต่คนที่แต่งเป็นเพื่อนคนไทยอาจารย์เดนู
ครับ
อาจารย์บรูซเกสตัน แล้วก็คุณป้อมอัศนี
อื
หลายคนที่เพลงเมื่อกี้ดากดาเดียเดียดาดัม
ม สุดยอด อือฮึ
แล้วก็มีอีก อีกชุดหนึ่ง uh, With Love from Asia เป็น
นี่
arrangement ของฮักกี้สำหรับเพลงเอเชียจากทุกประเทศเรามีเพลงเพลงไทยสมัยใหม่เป็นเพลงดิสโก้ด้วยแล้วเพลงดิสโก้กับกีตาร์เดียวเป็นเพลงฮัดนายหานนะครับ
ครับ เป็นไงฮะ
แล้วก็มี
อืม
เพลงพระราชนิพนธ์ชุดแรกนะครับ
นี่ไง
ที่ค่อยออกเป็น เรียกว่าคือหนึ่งแต่ตอนนั้นเป็นแคสเซ็ตตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ครับผม
เราอัดใหม่เป็น Candlelight Blues
Candlelight Blues
Blues อีกชุดหนึ่งเป็น ชุดที่สองกับเพลงพระราชนิพนธ์ Sweet Works
โอ้ยเล่มนี้ก็มีด้วย
มีมีซีดีกับโน้ตด้วยตอนที่อัดเพลงพระราชนิพนธ์ฮักกี้อยากให้คนฟังแต่อยากให้นักเรียนมีโอกาสเล่นด้วยนะครับก็ทำหนังสือเพลงนะครับ
สุดยอด อือฮึ ครับโอ้
ให้นักเรียนดู หรือคนที่เล่นกีตาร์ได้เล่นเองด้วยนะครับ
ฝึกอืมอืมอืม
นี่สำคัญด้วยนะ
ยอด นะแล้วอย่างนี้เคยไหมเคยเคยมีโอกาสไปเล่นต่อหน้าพระพักตร์ไหมครับ
มีรูปที่นี่ดูไหมครับ
โอ้เยี่ยมเลยโอ้โหโชคดี ว้าว
นี่ครับท่าน
ช่วยช่วยเล่าให้ได้ไหมฮะมีไปทำอะไรมาบ้าง
ครับ นี่เป็นคอนเสิร์ต เขาเรียก Royal Command Performance พระราชินีให้ฮักกี้กับคุณริชาร์ดที่แต่งเพลงสุริโยไทย
ครับ
ทำคอนเสิร์ตแล้วก็มีทันมุยมาด้วยว่าทันมุยเป็น
อืม ท่านมุ้ยมาด้วยอืม
director ของสุริโยไทยใช่ไหมครับแล้วก็วันนั้นฮักกี้คิดว่าจะจะพยายามพูดภาษาราชศัพท์แล้วก็ฮักกี้ฮักกี้พูดว่าข้าพุทธเจ้าแล้วก็อู้ลืมหมดเลย
ถูกต้องครับ โอ้ลืมหมดเลย เป็นผมผมก็ตื่นเต้นเนาะพระพี่นาง
รูปนี้ กับพระพี่นางฮักกี้
ครับ
รักท่านมากๆนะครับท่านเป็นคนที่
ผมก็รักครับ
ใจกว้างใจดีมากๆแล้วก็
ใจดีอืม
ชอบ สนสนใจเรื่องศิลปะมากๆนะครับ
และนี่พี่ฮักกี้นี่มอบอะไรให้กับท่านครับ
เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ใช่เป็นซีดีกับหนังสือที่ดูเมื่อกี้เองนะครับ
เมื่อกี้นี้เลย
ครับครับ รูปนี้ สมเด็จพระเทพ มามาเสด็จคอนเสิร์ตหนึ่งแล้วที่รูปนี้เรากำลังคุยเห็นไหมท่านมี อะไรที่ที่ที่แคนใช่ไหมครับครับ
เฟือก เฟือกใช่ไหมฮะ
เราคุยเรื่องฝังเข็มคงจะช่วยได้ท่านสนใจเรื่องฝังเข็มด้วยถ้า อันนี้จะหายแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่พี่ฮักกี้รู้จักเรื่องฝังเข็มด้วยนะฮะ
รู้จักฝังเข็มครับเคยเรียนหกปีด้วยนะครับ
เหรอครับ
ครับ
ทำไมถึงสนใจเรื่องฝังเข็มอ่ะ
เมื่อก่อนฮักกี้อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็วันหนึ่งเรารู้สึกเราอาจจะแพ้หรืออะไรแล้วก็ทำให้เราตัวเราเป็นสีเขียวหมดเลยก็ไปที่โรงพยาบาลเขาบอกว่า ไม่รู้ทำไมสีเขียว แล้วพี่เคดารันบอกว่าเดี๋ยวจะรู้จักหมอฝังเข็มคนหนึ่งหมอคนนี้เคยเป็นท่านทูตที่ ที่ยุโรปท่านตรวจฮักกี้สามวันแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวกลับแล้ว คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญฮักกี้ต้องเรียนแล้วก็ไปไปที่คลินิกทุกวันแล้วก็คุยกับหมอแล้วก็บอกว่าอยากเรียนด้วย
อืม
ตอนแรกต้องต้อง เรียนแมะก่อนมาแล้ว
จับชีพจร
จับชีพจร
เป็นไงฮะ
สงสัยกระเพาะอาหารมีปัญหากับ acid ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ มือนี้นะครับ
โอ้ยแม่นมากเลย
แล้วก็ ที่แอนตอนนี้มีปัญหากับกระเพาะอาหารนิดหน่อย
ครับ
มี acid เยอะ
ครับ
สงสัย เวลา stress หรือมันเครียดก็คงจะเกิดขึ้นแล้วก็น่าจะปวดหลังด้วยแล้วก็ปวดหัวที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม มีบ้างครับ
ใช่ครับแล้วอาจจะมีตะคริวที่ที่นี่ใช่ครับแล้วก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็ดูลิ้นนิดหน่อยไม่ต้องอายโอเคแล้วก็ตาอ๋อโอเค สงสัยเป็นชาวชูด้วยนะครับ
ว้าย
<laughs> พูดเล่นนะครับ
โอ้โหแหม่แม่อย่าให้ผม เอาลิ้นออกมาแต่ผมอาย ลิ้นมันใหญ่
ไม่ต้องอายพูดเล่นพูดเล่นทานยาไทยยาไทยมีด้วยขมิ้นชันมีขมิ้นชันอันนั้นยังดีที่สุดเอายาธรรมชาติดีกว่า
ขมิ้นชันอืม ครับผม
แต่ยังง่ายที่สุดถ้าถ้ารู้สึกอยู่ข้างนอกรู้สึกแบบนี้ก็ทานนมแก้วหนึ่งแล้วก็หายได้เหมือนกันนะครับรักษาได้ครับง่ายง่ายมากครับ
หายเลย รักษาได้
ครับ
อืม
ถ้ารักษาก็ถ้าฝังเข็มเราใช้เข็มเล็กๆ
ครับ
เป็นเข็มเล็กมากที่ที่เกือบเห็นไม่ได้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ตรงตรงล้างกับแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็ฝังแล้วก็เวลาฝังมีมีหลายหลายแบบที่ฝังได้ประมาณแปดอย่างที่มุนตรงมุนแบบไหนเกี่ยวด้วยนะครับก็เข็มเล็กๆแต่สำคัญด้วยตรงสะอาดเข็มตรงสะอาดถ้าไม่สะอาด
อือฮึ ต้องสะอาด
คงจะแยกว่าก่อนที่ฝังนะ
พี่ฮักกี้ครับพอจะบอกได้ไหมว่าศาสตร์ศาสตร์ฝังเข็มเนี่ยจริงๆแล้วมาจากไหน
จริงๆมาจากเมืองจีนนะครับเมื่อเมื่อห้าพัน
เมืองจีน
ปีที่แล้วแล้วก็มีอีกอีกระบบหนึ่งเขาเรียก ear acupuncture ที่ฟังที่หูอันนั้นไม่ไม่ใช่มาจากเมืองจีนนั้นมาจากฝรั่งเศสหมอคนนึงชื่อโนเชีย
อื
เป็นเป็นคนละ
ม
ระบบเลยนะครับ
ครับผม
แต่ที่ยุโรปช่วงนี้ส่วนใหญ่เขาใช้ ของหูมันเรียนง่ายกว่าปีแรกเคยแม่อย่างเดียวไม่ค่อยจับเข็มเลยนะฮะแค่แค่แม่อย่างเดียวปีหนึ่งหนึ่งสองปีแรกถ้าถ้าไปฝังเข็มเรื่องสำคัญเราต้องไป ไปหาคนหนึ่งที่ที่อาจจะมี license ใช่ไหมครับหรือที่ยังต้องเป็นคนที่มีความรู้สำหรับ anatomy นี่สำคัญมากเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่แขนกับที่ขาก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ แต่สมมติว่าเราฝังที่นี่เป็นเป็น apex ของปอดถ้าเราฝังลึกคนจะเป็นเป็นเหมือนบอลลูนแล้วก็จะคนจะตายเราเป็น pneumothorax ต้องต้องระวังมากนะครับ
โอ้ เป็นพี่ชายที่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ รู้จักทุกอย่างดนตรีก็ได้ ฝังเข็มก็ดีนะครับ ไม่ทราบว่าที่นี่มีห้องอัดไหมฮะ
ไม่มีห้องอัดใหญ่แต่มีห้องอัดที่คอมพิวเตอร์ที่โต๊ะทำงานนะครับเวลา edit ทุกอย่างทำที่นี่นะครับ
ขอขึ้นไปดูได้ไหมฮะ
ที่ข้างบน
และตอนนี้คุณฮักกี้ก็พาผมเดินชมบ้านที่ทำเป็นออฟฟิศครับ โอ้โห ดูห้องนี้สิครับ มีโปสเตอร์ที่คุณฮักกี้ได้เล่นคอนเสิร์ตกับศิลปินดัง ๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายมาถึงห้องที่ผมชอบมาก ๆ เลยนั่นคือห้องอัดของเขาเอง
เมื่อก่อนที่ยุโรปเรามีในหลวงมีมีฝ่ายหญิงฝ่ายชายที่ที่เล่นดนตรีแต่งเพลงด้วยแต่ช่วงนี้ไม่มีแล้ว
ฉันรักเมืองไทย